รู้ไหมว่าใครใหญ่เซบีย่าแชมป์ยูโรปาลีกหกสมัยเผยสามปัจจัยไล่ฮึดตีเสมอแมนยูลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศในบ้านนัดสอง โคเซหลุยเมนดิลิบาผู้จัดการทีมเซบีย่าอันดับ สิบสาม ลาลีกาสเปนให้สัมภาษณ์หลังเกมยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดแรก ซึ่งบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สี่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองต่อสอง ทั้งที่ตามหลังก่อน ศูนย์ต่อสอง ในช่วง ยี่สิบเอ็ด นาทีแรกทำให้มีโอกาสลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศในการกลับมาเล่นในบ้านเลขสองวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ โคเซหลุยเมนดิลิบาระบุ สาม ปัจจัยที่ทำให้เซบีย่าไม่แพ้แมนยูในเกมนี้ว่า เราเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง เราสามารถคุมเกมเหนือกว่าพวกเขาได้มากขึ้น มันเหมือนกับที่เราพูดในครึ่งแรกว่า เมื่อเราไล่คืนมาได้หนึ่งประตู เราก็มีโอกาสจะกลับมาได้ และเราแข็งแกร่งพอที่จะเดินหน้าต่อ และคว้าโอกาสของเราเอาไว้ได้ ขณะที่เอริกลาเมลาอดีตกองหน้าสเปอร์ที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกเผยถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้เซบีย่าตามตีเสมอแมนยูในช่วงท้ายเกมได้ พร้อมโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศว่า เราอยู่ในเกมจนถึงนาทีสุดท้ายและทีมนี้จะสู้ไม่ถอยเราสู้จนตีเสมอได้ เพราะเรามีความเชื่อมาตลอดมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราแสดงบุคลิกในการเล่นจนจบเกมในสนามที่เต็มไปด้วยความยาก และต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่ดีมากดีมาก แต่เรากำลังจะได้กลับไปเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆที่น่าทึ่งของเรา และมีโอกาสดีที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเรายังอยู่ในรายการนี้ต่อไป